อย จ้าจ้าเสียง Thank you. Yeah, feed elephant. เอาไปไหนน่ะไปไหนน่ะดูดู
Get one.
You can feed over there.
ไปหาคุณแม่เขาโอ้โอ้
ดีใจดีใจดีใจมาก
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจที่
ดีใจ
ดีใจ
เจอกันอีก
ดีใจ
ดีใจ
แล้ว
โอ
ดีใจมากดี้ใจมาก
ดีหาคุณแม่ไปหาคุณแม่เลยกล้วยอยู่ฝั่งนี้
เอากล้วย
ข้ามไปเลย
ฮะ
ไปหาคุณแม่ข้างบนนู้นน่ะ FC มาหานะครับ วันนี้สวัสดีครับ
Peel the skin.
โอเคโอเค ให้ทีละอันเลย ถอยพี่ถอยอย่าแหนถอย
They don't peel.
ดูเต้นอย่างเดียว เต้นอย่างเดียว ถอยถอยลูกถอย
เอานี่ไหม เอาไหมลูก
He wants to eat out the
โอ้พี่ไร
ให้เลยครับ ให้เลยครับ
ก็ให้เอาหมดอ่ะ เอาหมดเนี่ยยำ
โอ้เอาหมดเลย เอาหมดเลย
เอาหมดเลยกะ
ฮะ ไอ้อย่างกินนะ
ถอยอ่ะถอยลูก
ฮะไอ้อย่างกินนะฮะ
ดูจะนั่ง จะอ้อนแม่แม่เขาดู
ฮะ
จะอ้อนแม่แม่เขา
กินนะฮะ
Down there.
เออ อ้อนนะครับ ดูการอ้อนดู
นะ
เอานี่เลย
อ่ะถอยไม่มา
นี่นั่งตังนะพี่ไร
อันนี้เอาคนเดียวอย่างนี้เลยจ้ะ
กินอย่างเดียวลูก
Yep.
พิงเอ้ย เอา
ได้ยังพร้อม ได้ละ
เอาเลยครับ คุณแม่มาหานะครับ วันนี้มา FC มาจากที่ไหนคุณแม่มาจากที่ไหนกันครับ
อันนี้จากออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย โอ้พิงพิงดีใจดีใจเลย
Yeah.
ดีใจเลย
เนี่ย
มันไม่รู้จักเขละ
<laughs> ถอยถอย
เขมาแล้วหรอ
Got it. Oh my goodness.
<laughs>
อันนี้เอาไปอันน้อยๆกันไปทีละอันลูก
เอาทีละอัน
วันนี้
เอาทีละอัน
แม่ FC มาจากออสเตรเลียนะครับผม เอาดูกินอะไรเนี่ย เลือกกินเลยนะครับ
โอ้ยใจละเอาไปหมดเลย
โอ้กล้วยตกกล้วยตกทำไงจับบนนะจับมาเก็บมา
เก็บเก็บเก็บลูก
เก็บบนสูงเก็บมา
เก็บเก็บเก็บเลย
เก็บเก็บเก็บ
บนจับบนจับ บนสูงให้คุณแม่ให้คุณแม่บนสูง
เก็บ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 
เอามาเก็บยากอ่ะเออได้อยู่
บนสูง วางไปพุ่นวางให้คุณแม่พุ่น
มาเอาใส่กะก้าก่อนโอเค
วางวาง
ก่อน อันนี้เอาใหม่
good
อันนี้เอาใหม่ อันนี้เอาใหม่เอาใหม่ลูกอ่ะ
บ่ชอบกินครับเอา
อันนี้เอาใหม่
ที่มันสุกๆนะครับคุณแม่
ฮะ
เอากล้วยสุกๆเปิ้นชอบสุกๆ
เอาก็สุกๆอยู่ เอาที่สุกๆ
This other one here.
อันนี้สุกแล้ว ลูกอ่ะ
He said, "Well, I used to be the cute one, now I'm tied up."
มันชอบข้าวโพดนะมันกินข้าวโพดมันกิน
ครับข้าวโพดกิน
เออ
วันนี้ไทยกินหลายรอบแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ผมอ้วนฮะเอาลูกอ่ะ
อ้วนกลมนะครับ
มาเนี่ย
ดูถุงถอย
ถอย
เวลามีกล้วยอ้อยจะกินอย่างอื่นนะดู หาพี่เหา
กล้วยไม่เอาเหรอ
มันให้เบื่อแล้วก็เพราะว่าวันนี้ไทยวังค่ำ
<laughs> ครับกินเยอะอยู่ครับวันนี้
กินเยอะอยู่ วันนี้บอกให้เบื่อละ
อ่ะมา
คุณแม่ป้อนให้ทีละอันเลยนะครับ โอ้วันนี้คุณแม่แกะเปลือกกล้วยให้ด้วย
มันกินง่ายดีเนาะ
<laughs> ครับ น้องชอบแกะเปลือกครับ
กิน กินเปลือกเอาเปลือกออก
บอกชอบกินเปลือก
โอ้
โอ้น่ะตกละ
เอานี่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 นี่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 
ไหน ไหนพอแล้ว
อ้าวเลย
ดูมีล้วงด้วย มีล้วงด้วยไม่ทัน
มีล้วงด้วยมีล้วงด้วยนี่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 
บอกว่าคุณแม่ไม่ทันใจนะครับ
ไม่ทันใจไม่ทันใจ
เอาอะไรข้าวโพดข้าวโพดหาข้าวโพด
เอาว่ะ อบ
โอ
อบอบ้
ภูพิงอย่าใด
You're a naughty
ชอบกินข้าวโพดนะคุณแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นะ
มีเด็กน้อยขโมย กล้วยอ้อยเขา <laughs> โอเค หากินแต่ข้าวโพดเดี๋ยวพิงถอย คุณแม่ก็กดแกะเปลือกข้าวโพดให้ด้วย
เอานี่เอานี่เอานี่ดีกว่าเอา นี่ มานี่แกะขึ้นมา
ปล่อย <laughs> จะกินครับคุณแม่ มาดิหาวพิง รักอยู่กอดคุณแม่กันกอดอ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน kissing kissing จุ๊บ เบาๆนะเบาๆถอย ถอยถอยถอยคุณแม่แล้วจุ๊บจุ๊บหน่อยเบาๆหน่อยขอน้องจะจุ๊บเบาๆเบาๆไม่เป็นไรแม่หันหน้ากล้องนะครับ จุ๊บดี <laughs> มาเบาๆบนสูงบนสูงสูงบน อ่ะสูงสูง
It's okay.
กอดคุณแม่หน่อยจุ๊บ kissing kissing นะโอ้ย
Kissing, kissing, kissing.
จุ๊บดิ
Ah, kissing, kissing.
เบาๆเบาพิงเบาหาว
Don't like the kissing.
Oh, they like the kissing.
kissing เออ โอเค no kiss โอเคบนสูง
Jamie.
บน
No kiss, just a cuddle.
พิงยกขาขึ้น
กอดกอด
สูง อ่ะกอดกอดทีนึงกอด กอดคุณแม่เบา กล้วยกินกล้วยกันอ่ะกอดคุณลุงหน่อยกอดกอดดิกอดลูกกอดกอดก่อน
Jamie big.
เบาๆหาว โอ้โหจะเบาหาว โอ้โห
Boy or girl?
Boy, boy.
Good boy.
บนสูงบนสูงชูงบน action smile bye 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 คุณแม่ bye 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 จ้าเสียงจ้านาย bye bye จ้า bye bye จ้าเสียงถอย ครับเสียงขอบคุณครับ thank you thank you ขอบคุณครับ
Lord, thank you, thank you.
จ้า อยู่ไม่นิ่งเลยดู
ดีมาก ดีมาก
คึกคึก
Thank you, good boy. Good boy.
ขอบคุณครับเสียงนะจ้าจ้า
ที่ เทไข่ turn round turn round
ขอบคุณจ้า
เทไข่
ขอบคุณจ้ายังลูกจ้าก่อนพิง
Get ready, get ready.
จ้า
ไข่เส
จ้า
ไข่ โอเค
bye bye ขอบคุณเสียงจ้าจ้าเสียง bye bye จ้า ขอบคุณครับ